สวยงามสวยงามสวยงามสวยเท่นอีกตัวนึ่งยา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 ทีนี้ฝั่งตรงข้ามเห็นเดี๋ยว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 โอ้ยเขาสวยอะ่ะโอ๊โอ๊มาแล้ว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  she's right she's right she's right

No, we'll see. oh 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 Dragon oh, and oh. Slayer have appeared so right the way of death เลกเตอร์มันต้องเข้าพุ่มแน่นอนะเรามาดักไว้ก่อนนะเวลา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 มาแล้วอย่าทำหนูสวยเอาละเอาละนะ ถ้าเรามีโล่เราไปรับสกิลของวีล่าได้เลยรับหัวใจรับหัวใจรวดรวๆรับล่อมันเพราะว่าคลิปเรายังไม่ชนอีกนานเฮ้ย <Hey, S 2> ฉีนัล่นดีวะฉีฟอเลนฉีมันชนะฉีชนะอยู่นะนนใช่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 ฉีชนะฟอเ่น เกมนี้แบนลิงแบนอะไรก่อนหนึ่ยูลาดฝั่งนู้นเลยเลือกฟอร์เรนมาแต่ฝั่งเราก็เลือกฉีมาชัดเก่งมากฉีเงินดำนะนั่นไงนี อ๋อมีตางช่วยน่าจะขึ้นบนแต่เรามีวัฟเดี๋ยวเราช่วยได้บอลโดนปะนะสวยงามสวยงามสวยงามสวยเทนอีกตัวนึ่งยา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 รับแทงป้อม กลางเยังพึ่งเสียกลางเยังพึ่งเสียกลางสำคัญมากป้อมกลางแรกถ้าฝั่งไหนแตกอีกฝั่งหนึ่งจะเล่นยากอ่ะไอ้ฝั่งนั้นจะเล่นยากอ่ะฝั่งที่ป้อมแตกว้าเล่นดีทุกคนเลยว้ย ว,ว้าเล่นได้ทุกเลนดีแหละบางเกมเล่นกันไม่ได้ก็มา,มาด่าลมก็มกใจ ไม่ได้คีบมันเข้าป้อมทีนี้เราลยินดูว่าสองตัวคนนั้นสองตัวบนจะไปไหนมายินดักไ้ก่อน ลิกเตอร์น่าจะซุ่มม่มอเรายังไม่เห็นมันออก m a พ He doing it. Team yeah. has destroyed. a tree Ultimate is not on my way. It's a pet so one. Aow. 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 Aow.

not the of death. Ultimate is ready. Ultimate is ready. This operation. My lie, my lie, Louis, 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 Louis. your team has าดา์กจกว่าพี่น้องจริงๆเราดาเมจก็ไม่ค่อยมีนะแต่เวลาเพื่อนตีดาร์กหรือตีมังกรก็พยายามโซนให้ป่านะ ไม่งั้นฝั่งตรงข้ามเห็นเดียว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 โอ๊ยเขาสวยอ่ะโอ้โอ้ใจเย็นเฮ้ยคุ้ว่าแล้วเฮ้ยโหดจังอะสปาตีดาร์กตีอ็อบเจกต์ใหญ่เรา เราดินดินโซนด้วยสวยว่ะพวกนี้เล่นดีมากเลยไม่น่ารอดนอะอนนี้เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเห็นป่าเราอยู่คนเดียวมันก็จะวิ้งเ้าใส่เลยเตอร์ <c oughs> the team has destroyed, has destroyed a tower attack the enemy Rector. retreat this is not the way. ultimate is ready from the sound of destiny being carried out ีโหดมากอ่ะ่โซโลไดเลยไม่ต้องวาร์ปมาก็ก็ฆ่าได้ไปแล้ววาร์ปมาเซฟเหยียดเดินนะอยากได้เวลา เหลือคีให้เมดด้วยนะชี้เราชี้เราชี้เราแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วสวยเมื่อกี้เหลือเมดเอ้เหลือคีให้เมดเมดมาช่วยเราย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 า ไม่มีวาร์มนะจ้าโอ้โหไอ้เฮียบัสอีกเสียวมันโดดเมื่อกี้เลือดน้อยเดี๋ยวเพื่อนจะซวยไปด้วยนะ มาแล้วผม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 มาแล้ว,ผมม,วผมมาแล้ว,มมาลวตาย t พลง มาแล้ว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  she s r i h e she s r i n e she s r i e สวยทีมเล่นดีอ่ะมีรู้จักมาปิดคืนด้วยนะ เขาว่าลุ่มฉีเราแล้วเราก็มาปิดคืนรับตีนแบบพิล่ามันมีสติมันมันกระโดดสักแป๊บนึงแต่มันหลุดไวอยู่นะโอ้โหเธอจริงจริงรู้สึกว่าคีฟจะไม่ทัน คลิปไม่ทันเตะสองอ้าวอย่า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 ต้องรอคนมาช่วยตีเมื่อกี้ซับกระเมดอาฟเลนไม่ลงแน่นอนโดนมาล้ำดีไม่ดีโดนมาล้ำตายสอง ultimate is ready Before we enter the next era we bye. must bye, an enemy has bye. Been what the, hell? the Your team has destroyed a tower, tower. A... yak job yak yak เล็กซ์เตอร์ช่วยแย่แล้วหนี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 หน,น,น,นีโอ้ดีมันดอกว่าหนีหนีหนีเล็กซ์เมาเคลียร์คีปโปแตกเลยไม่ยอมตีบ้านกันดักแย่จะเกิด ต้องมาโซนดารไปก่อนอันนี้เป็นพุ่มจ็อกเกอร์หมูหวานเนะพื่อนเพื่อน,นเล่นอย่ามาลืมเช็คพุ่มนี้กันนะเนี่ยวันนี้ไม่ได้เช็คแต่เราน่าจะไม่ได้น่าจะได้แค่ปวดต้องรอการรีเมเนติอ่ะสวยไม่ได้วะแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วทำเป็นเล่นไปพ่อพอลองะเล่นหอทำเป็นเล่นไปเกิดทันกันไหม น่าจะทางในป้อมกลางอยู่มีป้อมสองมันจะสโลน่าจะเกิดกันทันยาๆๆยาคอยไปรอเพื่อนนะอย่าเข้าคนเดียวนะ เที่ยวไวมากอยู่ในพุ่มกาไยิงละต้องเคียวเคีหมาม่วงก่อนหมาม่วงสามเวฟ ผมมีว์ปผมมีวา์ปผมมีวา้มมวาไปเลยเข้าเลยเข้าเลยฉี้ชี้ชียังไม่เข้าดูจักมันดีแม่เปานะนะ่สดงโลงพอเล่นต้องให้เพื่อนช่วยไปสวยงามบาก่อย defeated. Ultimate is not ready. Attack. Not a job, Let me. ta tam sen fifty. Job or bao? Oh, it's strong. Chin sutai, come เกือบไปเกือบไปขนาดได้สามทางเกมนำต้นเกมเด้อดูบอลโลกไม่ค่อยได้มาเล่นเลยเล่นเกมเดียวเองวันนี้จะเที่ยงคืนอยู่แล้วชี้ว่าแลวโห็นมากโหดและใหญ่มาก วยงามกดไลค์ทุกคนเลยจ้านั่นดีทุกคนเลยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปไะ